นะครับ ที่ร่องขุ่นนะครับ ก็เพิ่งย้ายมาได้สองเดือนกว่า ก็สิบเอ็ด สิบ อ่ะ สองเดือนนิดๆนะครับ ก็วันนี้ที่สวนก็อาศัยการดูแล โดยให้ ทางบ้านนะครับรดน้ำวันเว้นวัน นะครับ ในส่วนของการสะสมอาหารผมทำมาหมดแล้ว สวนอื่นเขาออกหมดแล้วนะครับ แต่สวนผมยังไม่ออกนะครับ <laughs> แม้แต่ตุ่มตาดอกก็ยังไม่โผล่เพราะผมยัง ยังไม่เอามันออกดอก ผมจะไปเอาออกมกรา แต่ถ้าผมทิ้งไว้อย่างสวนอื่น วันนี้มันก็ต้องออกดอกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมบอกว่าการออกการที่ดอกมันออก สำหรับทางเหนือนะครับ มันไม่ใช่เรื่องของความเก่ง มันเป็นเรื่องของความเฮงมากกว่า เป็นเรื่องของธรรมชาติช่วยทำให้มันออก ที่เป็นธรรมชาติที่ไม่เหมือนกับภาคอื่น อีสานอาจจะคล้ายเรา นะครับ ที่สวนตอนนี้ก็ รอแค่ใบแก่ ดำมันตันยอดกระดก หรือ ไม่กระดกก็ออกครับ หรือแม้แต่ว่าเลยเพสลาดไปหน่อยๆถ้ามันเขียว ไม่ถึงกับมันดำอะไรเงี้ยมันก็ออก ถ้าเราเจออากาศอย่างนี้ เห็นไหมครับมันไม่เหมือนภาคอื่นไง ถ้าหนาวจัดมายิ่งเจ็ดยิ่งแปดองศานี่โอ้โห อันนี้สิบกว่าองศาเนี่ยโอเค หนาวมาแล้วไง และไอ้ช่วงกลางวันก็ร้อนไง นะครับ ถ้าเราเว้นระยะการไม่รดน้ำ อย่างสวนผมวันเว้นวันผมเว้นสักสิบวัน สิบห้าวันแล้วแต่ดินที่ว่ามันจะแห้งเร็วเนี่ย มันก็ออกทั้งที่ไม่ต้องรอใบมันดำตันอะไรหรอก ใบเพสลาดมันก็ยังออกได้ครับถ้าเป็นทางเหนือมีโอกาสออกมา ถ้าดินมันแห้งแล้วอากาศหนาวจัดกดมาแล้วทุเรียนเกิดความเครียดแล้ว แต่มันเป็นการออกดอกขณะที่ มันถูกบีบให้ออกอ่ะ ไม่ใช่ว่าต้นมันพร้อมไม่ใช่ว่าใบมันเขียว มันตันสะสมอาหารมาเต็มที่แล้วพร้อมจะออกแล้ว นะครับมีหลายสวน ที่โทรมานะครับ บอกว่าตอนนี้ทุเรียนเริ่มออกดอกแล้วนะ ถ่ายรูปมาให้ดู อย่างสวนที่สวนสุโรพันธ์บ้านหนองผุก ต้นที่ไปช่วยเขาดูแล ฟื้นต้นนะครับปลูกมา เจ็ดแปด ปีแล้วเมื่อก่อนเขายังดูแลไม่เป็นเนี่ย ช่วยปีนี้แหละช่วยฟื้นต้น ต้นที่เป็นอุดมสมบูรณ์ดีเนี่ย นะครับคือเกิดจากมันโทรมมาก่อนไง เสร็จแล้วบางต้นเนี่ยเราฟื้นขึ้นมาแล้วก็มาอุดมสมบูรณ์ดีเนี่ย ออกดอกเต็มต้นเลย นั่นคือความอุดมสมบูรณ์ก่อนหน้านั้นก็คือ ทำใบ และสะสมอาหารมาตามลำดับ และมีการพ่นสารแพคโคบิวทาซอน อยู่ช่วงที่ใบเพสลาด เพื่อไปอั้นยอด เพื่อไม่ใช่อั้นยอดเพื่อไปหยุดการทำงานของฮอร์โมนจิบเบอเรลลินเพื่อไม่ให้มันมีการไปยืดยอดอีกละ นะครับไปแตกยอดอีกละ นะครับ อันนั้นอ่ะเราอั้นได้ประมาณหกสิบวัน เพราะฉะนั้นช่วงหกสิบวันเนี่ยยังไงยอดมันก็ไม่ไม่ไปต่ออีกละ ก็คือโอกาสในการ ทำดอกของเราแต่พอดีว่าการลดน้ำเนี่ยอาจจะมีบางช่วงบางเวลาที่เขาเว้น เว้นหลายวันไม่ใช่วันเว้นวันอย่างสม่ำเสมอเนี่ย นะครับเมื่ออากาศหนาวกดลงมาเนี่ย มันก็ออกดอก ที่จริงส่วนนี้เตรียมไว้จะออกดอกมกราเช่นเดียวกัน แต่ว่าสภาพดินนั้นมันแห้งเร็ว นะครับ การลดน้ำอาจจะขาดบางครั้งสามวันครั้งหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ หรือปริมาณน้ำที่ลดไปเนี่ย นะครับมันอาจจะพอดีกับที่ให้มันไม่ออกดอกไหม ก่อนหน้าที่ว่าใส่มาเนี่ยนะครับ เวลาหนาวกดลงมามันก็เลยออกดอกแต่สังเกตดูว่าต้นที่อุดมสมบูรณ์ จะออกดอกดีมาก ออกดอกก่อนด้วย และออกแบบ ทั่วกิ่งด้วย สำหรับต้นอื่น ที่ใบมันยังผ่านการเพสลาดมาสักเดือนนึงอะไรเงี้ย อันนั้นทยอยออกครับ เพราะฉะนั้นแต่ละต้นที่มันออกดอกเป็นไข่ปลาตาปูแล้วเนี่ย กับต้นที่ยังฟอร์มตาดอกมา กับอีกต้นหนึ่งที่ไม่มีฟอร์มตาดอกมาเลยไม่มีตุ่มตาดอกมาเนี่ย นะครับการดูแลสามต้นเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับ นะอันนี้คือการดูแลในช่วงที่มันออกดอกก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งสมมติเรามีอยู่ร้อยต้นอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นมันออกแล้วสิบต้นอย่างเงี้ย <laughs> อีกเก้าสิบทำไมมันไม่ออกเนี่ยทำยังไงให้มันออก นะครับมันจะได้เป็นดอกรุ่นเดียวกันด้วยส่วนหนึ่ง นะครับในการดูแลก็จะง่าย แต่ถ้าปล่อยธรรมชาติโอ้ออกดอกแล้วถ่ายรูปมาให้ดูออกอีกสักสามกิ่ง ถ้ากิ่งอื่นไม่ออกแล้วแล้วยังไงดีอะครับเวลาเราจะให้น้ำให้ปุ๋ยให้ ธาตุอาหารในช่วงที่แต่ละช่วงที่เราจะต้องให้เนี่ยเมื่อดอกมันออกไปพร้อมกันเนี่ยมันก็กลายเป็นหลายรุ่นใช่ไหมครับ ใส่น้ำ มากน้ำน้อย ก็มันมีสองสามรุ่นไงหรือสองรุ่นเนี่ย เราอยากใส่น้ำมากให้รุ่นนี้เอาอีกรุ่นหนึ่งไม่ต้องการน้ำมากก็ทำไง นะครับเพราะฉะนั้นหลายปัจจัยหลายสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะเราไม่ได้เตรียมให้มันดีมันเองมันทำให้เกิดโอกาสในการที่จะมีความต่างและเวลาเราใส่ปุ๋ยไปใส่รดน้ำไปและทำไมมันร่วง อีกรุ่นอาจจะร่วงก็ได้อีกรุ่นไม่ร่วงเพราะว่าไอ้ปุ๋ยกับน้ำที่เราใส่ไปมันถูกกับรุ่นที่ไม่ร่วงไง อ่านะครับเพราะฉะนั้น ก็อยากบอกชาวสวนนะครับจังหวัดน่าน แล้วก็ภาคเหนือในช่วงนี้นะครับ ถ้าท่านไม่ได้ทำเป็นขั้นเป็นตอน ไม่ได้สะสมอาหารมาก่อนไม่ได้ทำใบ ไม่ได้สะสมอาหาร ไม่ได้รดน้ำเลี้ยงน้ำมาอย่างเพียงพอก่อนที่มันจะออกดอกนะครับ จากนี้ไปเนี่ยนะครับไม่เป็นไรหรอก ไหนๆดอกมันก็ออกละ ยังไงเสีย มันก็ยังออกง่ายกว่าภาคอื่น การดูแลดอกดอกจากนี้ไปสำคัญ นะครับน้ำอย่าให้ขาด อย่าให้เยอะเกินในช่วงที่มันเป็นไข่ปลาตาปูตุ่มตาดอกตุ่มฟอร์มตาดอกหรือตุ่มตาดอกที่เราจะสังเกตได้เนี่ย เขาเรียกว่าโอ้ดอกขาวมาละอะไรเงี้ย แตกตุ่มขาวมาละทั่วท้องกิ่งอะไรเงี้ย มันต้องขาวอมเหลืองเนาะ ถ้าถ้ามันเขียวมันแสดงว่าน้ำเยอะ เขียวอาจจะเป็นยอดเป็นแขนงอะแขนงในอะ อ่าแขนงในที่ออกตามกิ่งอะ เพราะมันเกิดจาก ไอ้ตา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 ดอกที่มันจะออกเนี่ย เราให้น้ำเยอะเสร็จแล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นใบมันก็จะออกแขนงมามันไม่ใช่ดอกมันไม่ใช่ดอกซะนี่ นะครับเขียวมันก็ต้องถอยน้ำถ้าเขียว ถ้าขาวอมเหลืองมาละอ่ะโชยน้ำอย่าให้เยอะ นะครับอย่างเช่นเคยลดอยู่ ชั่วโมงนึง ก็น่าจะเหลือสักยี่สิบนาที สามสิบนาทีก็เหลือสักสิบนาทีอะไรเงี้ยสักหนึ่งในสาม โชยไปแต่บางสวนปล่อยให้แห้ง จนเสียใบอ่ะ คือผมแนะนำอยากจะให้เลี้ยงใบไปด้วย นะครับบางสวนปล่อยมันเอาแน่ๆแล้วเว้ยดอกออกมาเต็มละเพราะอากาศหนาวกดลงมาละ นะครับเห็นดอกออกเต็มละแต่ใบร่วงตามไปด้วย ใบจากที่เห็นตันๆอยู่เนี่ยมันจะกลายเป็นห่างๆลองสังเกตดูที่สวน นะครับเราเสียใบได้ดอกใช่ แต่เมื่อเสียใบเยอะโอกาสที่จะต่อแตกยอด เร็วขึ้นในช่วงที่อาจจะไปตรงกับดอกบานพอดีหางแย้ไหมพอดีลูกเข้าไข่ไก่ไข่ได้ไข่นกกระทาไข่ไก่ไข่ห่านพอดี ยุ่งแล้วครับเนี่ย ลูกก็ต้องร่วง คือสาเหตุใหญ่ที่ผมสังเกตนะครับ ทางเหนือนะทางเหนือ มีเรื่องเดียวแหละ ที่เป็นสาเหตุส่วนใหญ่ที่ทำให้ลูกช่วงวิกฤต ลูกที่ไม่เกินหกสิบวันลูกเท่าไข่นกกระทาไข่ไก่พวกนี้ร่วงเนี่ย คือยอด เพราะช่วงนั้นเนี่ย อาจจะมีเจอฝนบ้าง หรืออาจจะเป็นการรดน้ำอยากจะรดน้ำมันเยอะๆอย่างเงี้ย มันก็ไปกระลดรดน้ำเยอะ ไอ้ถ้าใส่ปุ๋ยผิดสูตรไปใส่ตัวหน้าสูงสะสมมา ไนโตรเจนมันก็จะมาขึ้นช่วงนั้นแหละมันก็จะแตกยอดได้ นะครับก็คือยอดเวลายอดมันออก ช่วงที่มันเป็นวิกฤตของลูกเล็กเนี่ย คือเหตุของการร่วงก็คือว่าเมื่อใบแตกยอดแล้วเนี่ยใบมันยังไม่ใช่สีเขียวถูกไหมครับ มันเป็นใบอ่อนซึ่งมันเลี้ยงตัวเองยังไม่ได้ มันจะดึงอาหารจากท้องกิ่งไปใช้ก่อน จนกว่าใบจะแก่ มีคลอโรฟิลล์สะสมสังเคราะห์แสงและสร้างอาหารได้เท่านั้นแหละมันถึงสร้างย้อนไปเก็บไว้ที่ท้องกิ่งใหม่ ไอ้ช่วงที่มันดึงอาหารจากท้องกิ่งไปนี่แหละพอดีมันมีลูกอ่อนอยู่ หางแย้ไหมอยู่ ลูกที่ยังไม่มีเมล็ดอยู่ไม่เกินหกสิบวัน ก็ ร่วงเพราะมันไม่มีอาหารกินครับ ทำยังไงให้ไม่เจอใบอ่อนในช่วงนั้น ก็อย่าสะสมไนโตรเจนเยอะ นะครับหรือคำนวณรอบใบนิดนึง ทำให้ใบแก่ได้นะสี่สิบห้าวัน หรือเอาชัวร์ๆเลยแล้วแต่แล้วแต่สภาพอากาศ สภาพดินของใครของมันนะครับ ที่เขาทำกันจริงๆก็สี่สิบห้าวันจริงๆก็ไม่ได้เร่งมากก็หกสิบวัน ห้าสิบถึงหกสิบวันแล้วแต่ดินใครดินมัน นะครับความแห้งความโศกความแห้งเร็วของดินเวลารดน้ำอะไรอย่างเงี้ย นะครับหกสิบวัน แล้วก็ลองคำนวณดูนะครับ ล่าสุดมันออกเมื่อไหร่ เราไปอั้นยอดมันไว้เท่าไหร่ ถ้าหลังจากที่หมดระยะเวลาอั้นยอดด้วยสารแพคโคหรือไป ยับยั้งการทำงานของฮอร์โมนจิบเบอเรลลินเนี่ย กันไว้ได้กี่วัน หกสิบวันหรือสามสิบวันแล้วแต่ฝนตกมาหรือไม่ตก นะครับถ้าไม่ตกก็หกสิบวันแพคโค ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย นะครับหลังจากหยุดการทำงานเสร็จแล้ว มันมีช่วงไหนจากนั้นอ่ะ มันพ้นระยะวิกฤตไหม ที่ยอดมันจะออกได้ นะครับเพราะว่าการให้น้ำเนี่ย ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าการให้น้ำผิดชีวิตก็เปลี่ยนได้เช่นเดียวกันมันอาจจะเปลี่ยนเป็น ตาใบก็ได้นะครับหรือแม้แต่ช่วง หลังจากดอกบานหางแย้ไหมนะครับ การให้น้ำบางคนกระทุ้งทีเดียวร่วงหมด เพราะเราให้น้ำเยอะตอนหางแย้ไหมตอนจะขึ้นเกล็ดขึ้นน้ำเห็นไหมการให้น้ำผิดก็ชีวิตก็เปลี่ยน เราอาจจะต้องค่อยๆขึ้นเป็นสเต็ปไป นะครับบางคนรีบเอาปุ๋ยไปใส่ ในช่วงที่มันดอกหรือในช่วงที่หางแย้ ดอกบาน หางแย้ไม่อะไรเงี้ย โอ้โหมันอยากจะให้มันได้ปุ๋ยกินเยอะไปใส่สูตรเสมออย่างเงี้ย ดอกมาอลังการไม่เหลือ นะครับ มันก็เป็นเรื่องของการให้น้ำ ที่ถูกวิธีในแต่ละช่วง การใส่ปุ๋ยให้ถูกสูตร นะครับแล้วก็การแก้ปัญหาหน้างาน นะครับที่สำคัญ บล็อกใบทำยังไง สมมติว่าดอกบานมาแล้วสามสิบวันเมล็ดก็ยังไม่มี ใบแดง ใบยอดอ่อนออกมาแดงเต็มต้นหรือว่าออกแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีผลกระทบไหม แล้วเราต้องช่วยอะไรมันในช่วงนั้น แล้วต้องพ่นปุ๋ยอะไรธาตุอะไรที่ทำให้ใบมันแก่เร็ว บล็อกใบก็คือเราพยายามที่จะไปอั้นยอด นะครับเวลาอั้นไม่ไหวแล้วมันออกมาเราจะทำให้มันเขียวเลยแก่เร็วเพื่อไม่ให้มันใช้ ช่วงเวลาเป็นใบอ่อนนานเกินไปหรือว่าไม่ให้ใบมัน โตใหญ่เพราะมันจะยิ่งดูดอาหารจากท้องกิ่งไปกินอย่างเงี้ย นะครับอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งในการที่จะแก้ปัญหากันต่อไปในอนาคตแต่ตอนนี้สรุปว่าในคลิปนี้นะครับ ทุเรียนเหนือจังหวัดน่าน ที่ออกดอกอยู่ตอนนี้ ถ้ามันมีฟอร์มตาดอกมาแล้วเนี่ย เป็นดอกขาวเอ้ยเป็นตุ่มตาดอกขาวมาละขาวอมเหลืองอะไรก็ว่าไปเนี่ยไปสังเกตนิดนึงนะครับ เราอย่าเพิ่งไปให้น้ำ แรงให้น้ำเยอะ ค่อยโชยเลี้ยงเพื่อไปเพิ่มพลังงานให้มันออกดอกมาเยอะๆนะครับให้น้ำเนี่ยนะครับ ไปทำเพิ่มพลังงานให้มันออกดอกมาเยอะๆ เพราะน้ำเนี่ยเป็นส่วนในการที่จะไปหล่อเลี้ยง นะครับถ้าให้เกิดพัฒนาการของเซลล์ไงครับ นะครับไอ้ดอกที่มันยังอั้นอยู่ตุ่มตาดอกที่ยังมันอั้นอยู่มันก็จะได้เปิด นะครับส่วนเคสอื่นๆ ช่วงนี้ต้องพ่นพ่นปุ๋ยสูตรอะไร ต้องคว้านในด้วยธาตุอะไรเดี๋ยวผมจะไม่พูดถึง วันนี้เอาแค่ขั้นตอนก่อน นะครับขั้นตอนกับสิ่งที่มันเกิดณวันนี้ก่อน นะครับแต่งกิ่งเสร็จทำใบ ทำใบวันนี้ท่านมาเจอแล้วดอกออก ออกโดยธรรมชาตินะครับไม่ได้ออกเพราะท่านตั้งใจเอาออก เหมือนอย่างขั้นตอนที่เขา ทำกัน นะครับก็โอเค ดอกออกก็ดีแล้ว ก็ดูแลต่อเพียงแต่ว่าอย่า ไปให้น้ำเยอะ เกินไป เคยลดอยู่สามสิบนาทีวันนี้มันก็ต้องเหลือเหลือแค่สิบแหละครับ เลี้ยงไปจนกว่า จะพ้นไข่ปลาเอาเอาชัวร์ๆเลยนะครับ ไม่อยากจะบอกว่ารายละเอียดลึกไปว่าเออไข่ปลาตาปูมาตั้งแต่ตาปูโชยน้ำยังไง เอาเป็นว่าตอนนี้เอาแบบหยาบๆกันแล้วกันคือ หนึ่งในสาม โชยน้ำเลี้ยงไปก่อนแต่อย่าให้ดินเปียกมาก ให้หน้าดินมันชุ่มไว้นิดๆพอ เพื่อให้มันมีพลังไปกระตุ้นการแตกตาดอกก่อน นะครับเมื่อดอกออกมาเสร็จแล้วเอาชัวร์ๆเลยตั้งแต่เหยียดตีนหนู เหยียดตีนหนูเนี่ยยังไงก็ดอกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่กลับมาเป็นใบอีกละ นะครับ ก็ค่อยๆเพิ่มน้ำไปสิบนาทีก็เป็นสิบห้า สิบห้าเป็นยี่สิบ ยี่สิบเป็นยี่สิบห้าจนไปถึงสามสิบอย่างที่เราเคยใส่ อ่านะครับมันถึงจะมีรายละเอียดเหล่านี้ไม่ใช่ว่าอยากจะใส่ก็ใส่ทีนี้ระบบน้ำมันต้องมีมาตรฐาน ไม่ใช่เดินฉีดสายยางอย่างเงี้ยเรารู้ได้ยังไงอ่ะยืนหดยืนรดต้นนี้ห้านาทีกับยืนรดต้นนั้น ห้านาทีแล้วมัน เวลาเราสาดให้มันทั่วพื้นที่ มันไม่ใช่ว่าไปค่อนอยู่ที่ใดที่หนึ่งเนี่ย มากน้อยเกินไปมันต้องมีระบบน้ำที่เป็นมาตรฐานก็คือสปริงเกอร์ สปริงเกอร์เนี่ยมันจะมีขนาดของการน้ำออกของแต่ละขนาดของสปริงเกอร์ ทีนี้แต่ละขนาดก็ว่ากันไปในในลักษณะที่ปริมาณน้ำที่มันออก แต่ว่ามันกี่นาทีล่ะสำหรับหัวของท่าน ในสวน เคยให้สามสิบนาทีของหัวนี้ คิดว่าน่าจะพอดีแล้ว <coughs> ต่อไปลดลงเหลือสิบนาที ก็มาตรฐานทั่วกันทุกต้นไงครับ ไม่ใช่ไปเดินรดน้ำด้วยสายยาง มันไม่มีมาตรฐานเรื่องของปริมาณน้ำที่มันจะได้เท่า หรือใกล้เคียงกันเสมอกันทุกต้น อันนี้ก็สำคัญนะครับ มันมีหลายปัจจัยเยอะแยะครับ แต่วันนี้เอาหัวข้อใหญ่หลักขั้นตอนใหญ่หยาบๆก่อน ว่าในบรรดาไอการที่เราจะทำทุเรียนเนี่ย มันมีขั้นตอนอะไรบ้าง แต่งกิ่งเสร็จ ทำใบ ทำใบสะสมอาหารตอนใบชุดสุดท้ายก่อนจะเอาดอก หลังจากนั้นมีการกักโศก หลังจากที่ต้นทุเรียนพร้อมแล้วนะครับ กักโศกเสร็จดู หลังจากนั้นดูว่าใบทุเรียนมันสลด ช่วง สิบโมง สิบเอ็ดโมง โอ้โห แสดงว่าเมื่อกักน้ำแล้วมันจะแห้งเนาะนะครับ เมื่อแห้งใบมันก็จะโศกในช่วงเวลาอันรวดเร็ว แสดงว่ามันแห้งโศกได้พอแล้ว แล้วก็กระทุ้งน้ำ การกระทุ้งน้ำเป็นการเอาดอก เห็นไหมครับ ขั้นตอนเหล่านี้ทางเหนือไม่มีไง แต่ดอกมันก็ยังออกมา มันออกเพราะมันจะออกดอกอยู่แล้ว ไม่ใช่เกิดการเอาดอกของเราของเจ้าของสวนนะครับ กระทุ้งน้ำเสร็จสามวันไปดูฟอร์มตาดอกมาหรือยังอันนะครับ ถ้ามาแล้วก็ต้องเริ่มโชยน้ำ คว้านในด้วยธาตุรองธาตุเสริมอะไรนะครับ อันนี้เป็นการเอาดอก หลังจากนั้นก็ดูแลดอกไปจนถึงดอกบาน ก่อนหน้าดอกบานก็ต้องลดน้ำลงสักสิบวัน ตั้งแต่หัวกำไรก็ว่ากันไป หลังจากดอกบานเสร็จเป็นหางแย้หางแย้ไม่ขึ้นเกล็ด ขึ้นลูก ขึ้นหนาม เป็นไข่นกกระทา ไข่ไก่ ไข่ห่าน กระป๋องนม ก็พัฒนาการไปอย่างนั้น ซึ่งแต่ละช่วงก็จะมีการดูแล หลังจากบานแล้วก็เป็นช่วงการดูแลลูกเล็ก เมื่อลูกเล็กเสร็จแล้ว มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง หลังจากที่ผ่านวิกฤตช่วงที่อาจจะประมาณ หกสิบห้า วันอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนั้นเนี่ยมันจะมีการขยายเซลล์เร็วมาก อันนั้นแหละ ตอนช่วงทำภูละตอนนั้นนะนะครับ อ่า เราจะต้องมีการเปลี่ยนสูตรปุ๋ยละ ช่วงนั้นมันใช้อะไรล่ะ เยอะ หลังจากนั้นก็ไปถึงช่วงหนึ่งเดือนก่อนตัด สูตรปุ๋ยก็จะเปลี่ยนอีกละนะครับ มีตัวธาตุรองธาตุเสริม แล้วมันมีฮอร์โมนหรือว่าสาร หรือว่าตัวตัวบำรุงอะไรล่ะ ที่เราจะต้องใส่ในแต่ละช่วง อันนี้ขั้นตอนหยาบๆนี้ก่อน นะครับ ปีหน้า ว่ากันใหม่ ลองมาศึกษารายละเอียดขั้นตอนอย่างที่ผมว่าเนี่ย นะครับ เพื่อที่จะทำทุเรียนให้มีคุณภาพ เพื่อให้เราสามารถคำนวณได้ว่าเราจะให้ไปตัดผลผลิตเดือนไหน จะให้มันออกดอกเดือนไหน ไม่ใช่ปล่อยไปปีนี้ฝนมาไม่เหมือนกัน มาเร็วมาช้า หนาวมาเร็วมาช้าไม่เหมือนกัน ดอกมันก็ออกเร็วออกช้าไม่เหมือนกัน ดอกออกดีจังเลย เฮ้ โอ้ สวยจังเลย ทำยังไงให้มันออกดอก มันออกอยู่แล้ว ภาคเหนือ เพราะปัจจัยประกอบอย่างที่ผมว่า นะครับ อย่างช่วงนี้หนาวกดมาแล้ว ผมเช็คดู ก็ สิบแปด องศา อย่างเงี้ย ช่วยให้ออกดอกได้ดีครับ ไปดูนะครับ หลายสวนของท่าน จากที่ไม่ดูมาหนึ่งสัปดาห์เนี่ย ย้อนหลัง ย้อนหลังไปสักหนึ่งสัปดาห์ วันนี้ดอกอาจจะมาแล้วก็ได้ ทั้งที่ท่านก็ไม่ได้ทำอะไร อย่างที่ควรจะทำ เท่าที่ควร แต่ดอกอะมันมานะครับ อันนี้คือทุเรียนเหนือ อยากจะฝากทุกท่านไว้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาลงรายละเอียดในแต่ละขั้นตอนเรื่องของตัวยาตัวธาตุอาหาร ถ้ามันออกไม่เต็มท้อง ถ้ามันออกมาน้อย หลังจากมี ฟอร์มตาดอกมาแล้ว มีตาดอกขาวมาแล้ว แต่มันออกน้อยไม่พอใจ อยากจะให้มันออกมากกว่านั้น ต้องพ่นปุ๋ยสูตรอะไร หรือหลังจากที่เห็นมันเริ่มฟอร์มตามมาละ จะคว้านท้องกิ่งหรือคว้านใน ต้องใช้อะไร สาม สี่ ห้า อย่าง และพ่นยังไง ระยะการพ่นเป็นยังไง นะครับ รวมถึงระยะวิกฤตที่ว่าหลังจากดอกบานแล้ว นะครับ เป็นหางแย้ไหม นะครับ หลังจากผสมพันธุ์เสร็จแล้ว สามวันหลังสามวันผสมพันธุ์เสร็จแล้ว ต้องพ่นด้วยสารอะไรที่ทำให้เกิดการพัฒนาของลูกที่ดีขึ้นเร็วขึ้นและขั้วเหนียวด้วย โอกาสร่วงไม่มี แล้วก็ช่วงลูกเท่าไข่ไก่ ต้องพ่นสารอะไรเพื่อให้มันช่วยในการทำหน้าที่แทนเมล็ดในการไปดึงอาหารมากิน เพื่อให้ลูกเล็กเกิดโอกาสร่วงน้อย อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นรายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับ วันนี้เอาแค่นี้อยากให้ทุกคนเข้าใจสิ่งที่ดอกออกมาวันนี้ ไม่ใช่เรื่องของของความเก่ง เป็นเรื่องของความเฮงจากทางภาคเหนือที่มีอยู่แล้วของอากาศหนาว และก็ความแห้ง ทุเรียนเกิดความเครียดดอกมานะครับ ถ้าใครโชยน้ำอยู่ ดอกก็ต้องออกแน่นอน นะครับ เพราะมีอากาศหนาวกับความแห้งมาเสริม นะครับ ใครรดน้ำเต็มที่นะครับ ลองเว้นดู ต่อไปท่านจะได้ดอก นะครับ ประมาณนี้ เอาแค่นี้ก่อนสำหรับทุเรียนน่านและทุเรียนภาคเหนือที่อาจจะมีโอกาสสภาพแวดล้อมและอากาศใกล้เคียงกัน นะครับ โอเค <laughs> วันนี้ก็อยากจะพูดเท่านี้ นะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้า ถ้าท่านอยากจะติดตามในแต่ละขั้นละตอนว่าตอนนี้ดอกออกแล้วต่อไปทำยังไงนะครับ ตัวยาตัวธาตุอะไรที่เราจะให้นะครับ ผม ไม่พูดรายละเอียดถ้าพูดไปจะยาว นะครับ เดี๋ยวตัดคลิปเขาบอกว่ายาวเกิน ไม่ดีนะครับ ยังไงก็ ถ้า สิ่งใดที่พูดไปนะครับท่านอาจจะมีความคิดที่ไม่ตรงหรือว่าอาจจะเข้าใจไปอีกอย่างจากการไปดู YouTube มาเยอะๆอย่างเงี้ย นะครับตอนเวลาอยู่หน้างานจริงๆเริ่มทำอะไรดีวะ อันนี้ต้องทำอะไรมันเป็นอย่างนี้มาต้องแก้อะไรดีวะหรือว่าต้องทำอะไรดีวะ หน้างานท่านเข้าไม่ถูก อันนั้นแหละคือสิ่งที่ท่านจะต้องเจอ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราศึกษาไปด้วยกันนะครับผมเพิ่งผมมีอะไรก็จะพยายามที่จะ พูดออกไปในสิ่งที่ผมรู้ และก็ทำมานะครับแล้วก็ได้ศึกษามามากพอสมควรและมีอาจารย์ดีจากจังหวัดจันทบุรีด้วยเราก็มาถ่ายทอดกันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะพูดถึงรายละเอียดของแต่ละขั้นละตอน มากขึ้นและจะติดตามสถานการณ์นี้ไป นะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนน่านทุเรียนเหนือนะครับก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ใกล้ครบพันละ ผู้ติดตามใกล้ครบพันละนะครับเก้าร้อยกว่า นะครับก็ฝากทาง เชียงราย พะเยาแพร่ลำปางเชียงใหม่ แล้วก็น่านด้วยนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเราอยู่ทางเหนือเราเข้าใจสภาพแวดล้อมและอากาศ ผมจดทุกวันที่มี การทำงานในสวนโดยเฉพาะช่วงที่ผสมพันธุ์ ตอนดอกบานนะครับ อุณหภูมิเท่าไหร่ ความชื้นเท่าไหร่เราสังเกตได้ นะครับ วันนี้เราเฮงได้ดอก แต่ในอนาคตถ้าอุณหภูมิต่ำกว่าสิบหกองศา สิบห้าองศาลงมาตอนดอกบานการผสมเกสรจะติดยากขึ้น ทำยังไงดีเอ้ยเนาะนะครับก็ฝากคลิปนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่างที่ฝากไปเมื่อกี้นะครับพบกันใหม่ คลิปหน้าสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ